Storytelling เงินล้าน Madina Academy การมองหาความแตกต่างที่จะมาเป็นจุดแข็งให้กับแบรนด์ เป็นเรื่องที่นักการตลาดและก็เจ้าของธุรกิจ จะต้องคิดหากลยุทธ์เพื่อมัดใจกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งหลายๆคนอาจจะต้องเจอกับความท้าทายต่างๆเหล่านี้ เช่น คู่แข่งมีสินค้าแบบเดียวกัน คุณสมบัติเดียวกัน โปรโมชั่นเหมือนกัน ขายในสถานที่ใกล้คล้ายกัน แต่ว่าแบรนด์คู่แข่งก็ยังสามารถขายได้มากกว่า และยังขายในราคาที่สูงกว่าได้ ซึ่งหนึ่งในวิธีการทำการตลาดนั้นก็คือการใช้คอนเทนต์แบบการเล่าเรื่อง หรือ storytelling นั่นเองค่ะ อย่างที่ทราบกันดีว่าคอนเทนต์ในโลกออนไลน์มีจำนวนเกินกว่าที่ผู้บริโภคจะรับสารได้ทั้งหมด เพราะฉะนั้นการสื่อสารที่แสดงให้ผู้บริโภคเห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะแบรนด์ ด้วยวิธีการเล่าเรื่องให้มีที่มาที่ไปไม่ซ้ำใคร จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจแล้วก็กลายเป็นที่น่าจดจำได้ง่ายขึ้น ซึ่งการเล่าเรื่องเพียงการเหตุผลกับลูกค้าว่าทำไมพวกเขาจึงซื้อผลิตภัณฑ์ หรือทำไมต้องใช้บริการของธุรกิจของเราเพียงอย่างเดียว จะใช้ไม่ได้ผลอีกต่อไป การแบ่งปันเรื่องราวเบื้องหลังการใช้แบรนด์ของคุณ ว่าคุณผ่านอะไรมา ทำไมธุรกิจของคุณถึงมีอยู่ และธุรกิจของคุณได้ช่วยอะไรบ้าง ซึ่งการที่ธุรกิจของคุณนั้นสามารถแบ่งปันเรื่องราว หรือประสบการณ์ที่เคยผ่านพบเจอมา จะทำให้ธุรกิจของคุณนั้นมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ และเชื่อมต่อกับผู้คนสร้างความไว้วางใจ โดยเรื่องราวที่ถูกบอกเล่าออกไปนั้น จะส่งผลให้เกิดมูลค่าให้แก่แบรนด์ของคุณ โดยการเล่าเรื่องเช่นนี้เรียกว่า storytelling นั่นเองค่ะ storytelling หรือเทคนิคการเล่าเรื่อง มีที่มาที่ไป มีจุดเริ่มต้น แล้วก็จุดเชื่อมโยงซึ่งกันและกัน เพื่อผูกพันกันระหว่างเรื่องราว เพื่อสื่อสารอย่างเข้าใจ ช่วยให้เนื้อหาน่าติดตามมากยิ่งขึ้น เริ่มเห็นกันแล้วใช่ไหมคะว่า สิ่งที่แตกต่างกันออกไปนั้น เรื่องที่กล่าวไปตอนต้นนั่นเองค่ะ ก็คือเรื่องราวของแบรนด์ในคอนเทนต์นี้ทางทีมงานของเรานะคะ Madina Academy ขอยกตัวอย่าง สาม เหตุผลที่จะมาอธิบายให้ทุกท่านได้ทราบกันว่า ทำไมแบรนด์การเล่าเรื่องของเรานั้นถึงสำคัญต่อการตลาดออนไลน์ และอีก เจ็ด สูตรการเล่าเรื่องที่หลายๆแบรนด์นั้นใช้กัน คุณอาจจะไม่เคยรู้มาก่อน แต่ทุกท่านคะ เราได้เล่าให้เราฟังนะคะ พร้อมกับมีตัวอย่างยกตัวอย่างประกอบให้เห็นภาพกันเลยทีเดียวนะคะ สาม เหตุผลทำไมเรื่องเล่าของแบรนด์ถึงสำคัญสำหรับการทำการตลาดออนไลน์ หนึ่ง การสร้างความแตกต่างที่โดดเด่นในพื้นที่ของบนโลกออนไลน์นะคะ ที่มีการผลิตคอนเทนต์จำนวนมหาศาลอย่างต่อเนื่อง เป็นจำนวนที่เพิ่มมากขึ้นทุกๆวัน ธุรกิจหลายเจ้าค่ะ ใช้งบประมาณหลายพันล้านดอลลาร์ต่อการต่อสู้เพื่อแย่งชิงวินาทีที่จะทำให้ความสนใจของผู้ชมนั้นเข้ามายังเรานะคะ จึงเป็นการแข่งขันที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยค่ะ ส่งผลให้ธุรกิจของเรานั้นต้องปรับตัวแล้วก็สร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะรับมือคู่แข่งทางธุรกิจที่คล้ายกันบนโลกบนออนไลน์แห่งนี้ และกำลังลงมือผลิตคอนเทนต์ที่ใกล้เคียงกับธุรกิจของคุณ จะเห็นได้ว่าท่ามกลางคอนเทนต์ที่มีอยู่มากมาย ทั้งจากคู่แข่งแล้วก็จากเรานั้นจึงเป็นเรื่องที่ยากมากสำหรับการเล่าเรื่องแบรนด์ของเราให้ดูโดดเด่นและแตกต่างจากคู่แข่ง แทนที่เราจะใช้คอนเทนต์ที่บอกแค่ข้อมูล สถิติตัวเลขเพียงอย่างเดียว วิธีที่จะทำให้เราสร้างคอนเทนต์ตัวเองอย่างโดดเด่นและแตกต่างจากคู่แข่งในตลาดก็คือ สร้างเรื่องราวของแบรนด์ของคุณให้เป็นเอกลักษณ์ น่าสนใจและแตกต่างค่ะ ใช้วิธีการเล่าเรื่องหรือ storytelling ที่เข้าใจง่ายและแบ่งปันประสบการณ์ที่ท้าทายของตัวเราเอง ปัญหาต่างๆที่เราเจอมาวิธีการรับมือความสำเร็จและคุณค่าของแบรนด์ที่คุณค่ะไม่มีแบรนด์ใดจะสามารถลอกเลียนแบบได้ สถิติหรือ One Spot นะคะ หรือแพลตฟอร์มใช้บริการสร้างคอนเทนต์ให้เหมาะสมกับพฤติกรรมของผู้ใช้งานรายบุคคล ได้กล่าวว่าการเล่าเรื่องช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้ถึงแบรนด์คุณเท่านั้น แต่ยังสร้างความโดดเด่นน่าจดจำมากกว่าข้อมูลสถิติทั่วไปถึง ยี่สิบสอง เท่าค่ะ สอง การสร้างความมั่นใจ การสร้างความเชื่อมั่น เมื่อคุณกำลังสร้างคอนเทนต์ขึ้นมา ให้คุณนึกถึงสิ่งที่ลูกค้าต้องการจากคุณอย่างแท้จริงนะคะ นอกเหนือจากเรื่องของสินค้าหรือบริการแล้ว สำหรับแบรนด์ที่ต้องการการสร้างความเชื่อมั่น นั่นเป็นเรื่องที่มากกว่าแค่การพูดถึงสินค้าและบริการของคุณเพียงอย่างเดียว ลองนึกถึงคุณค่าทางอารมณ์ และสิ่งที่เราสามารถช่วยเหลือลูกค้าของเราได้ คุณอยากให้พวกเขาเดินจากเราไปด้วยความรู้สึกแบบไหน เมื่อพวกเขามีส่วนร่วมกับคุณ อะไรคือสิ่งที่เราสามารถมอบให้พวกเขา เมื่อพวกเขามีส่วนร่วมกับคอนเทนต์ของคุณ ความหมายของแบรนด์ของเราเนี่ยที่มีต่อพวกเขา และอะไรคือเรื่องเล่าของของเรา ใช้เรื่องราวของเราในการเชื่อมต่อความสุข ความรู้สึก และลึกซึ้งระหว่างแบรนด์กับตัวลูกค้า เริ่มต้นบทสนทนาที่เปลี่ยนไปจากการพูดถึงธุรกิจของคุณเพียงอย่างเดียวให้กลายเป็นแบรนด์ที่แบ่งปันประสบการณ์ต่างๆ หรือสิ่งที่แบรนด์สามารถช่วยเหลือให้ลูกค้าได้ก้าวผ่านปัญหาต่างๆไปได้ ซึ่งทำให้ลูกค้าของคุณนั่นน่ะ เชื่อมั่นแล้วก็เกิดความผูกพันกับแบรนด์ ว่าแบรนด์ที่น่าเชื่อถือและสามารถช่วยเหลือเขาได้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจากลูกค้าที่ซื้อสินค้าหรือบริการของคุณ กลายเป็นกลุ่มคนที่สนับสนุนความสำเร็จของคุณ ติดตามและจงรักภักดี และกลับมาหาคุณอีกครั้ง ข้อสามนะคะ ความเอาใจใส่ค่ะ ในปัจจุบันการตลาดไม่ใช่แค่เรื่องการแข่งขันที่สำคัญ แต่ลูกค้าต้องการบริษัทที่พิสูจน์ว่าพวกเขามีความพยายามในการช่วยเหลือ ให้การสนับสนุนสังคม สิ่งแวดล้อม เพื่อนมนุษย์ หรือแม้แต่ทีมงานขององค์กร มากกว่าเรื่องของผลกำไรของบริษัท นั่นทำให้ลูกค้ารับรู้ว่าบริษัทนั้นให้ความสนใจกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้อื่น นอกเหนือจากแค่ผลกำไรของตนเอง ทำให้ผู้บริโภคค่ะ มีทัศนคติที่ดีต่อแบรนด์ แล้วก็อยากสนับสนุนแบรนด์นั้นๆต่อไป เช่น ในทุกครั้งที่ลูกค้าทำการซื้อแบรนด์ของคุณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ จะถูกนำไปเหลือเด็กที่ขาดอุปกรณ์การเรียนเป็นต้นนะคะ ภารกิจที่แบรนด์ปรารถนาที่จะเปลี่ยนโลกนั้น ไม่ใช่เรื่องที่เพ้อฝันอีกต่อไป ตราบใดที่แบรนด์ค่ะ กำลังแสดงถึงคุณค่าและเป้าหมายของพวกเขา ซึ่งมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ขององค์กรที่ต้องการเปลี่ยนโลกและบริโภค ผู้บริโภคต่างหันไปหาแบรนด์ที่รู้สึกถึงความเป็นมนุษย์มากขึ้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ บริษัทที่เอาใจใส่ต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมสูงสุด สิบ อันดับแรกในดัชนี Global Empathy นะคะ นั้นเป็นกลุ่มที่ทำให้กำไรและก็เติบโตขึ้นรวดเร็วที่สุดในโลกนะคะ อย่างเช่น Tesla Motor ที่มีค่าการดูแลสุขภาพแก่พนักงานเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงให้ถึงการเอาใจใส่ต่อพนักงานขององค์กร แล้วก็การผลิตรถยนต์ของ Tesla ที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ซึ่งเป็นพลังงานสะอาด ช่วยลดมลภาวะเป็นพิษทางอากาศ แล้วก็ช่วยประหยัดพลังงานอีกด้วยนะคะ ถึงตอนนี้ทุกท่านคงเข้าใจแล้วใช่ไหมคะว่าการเล่าเรื่องหรือ storytelling ที่ดีนั้นนะคะ สำคัญต่อธุรกิจและการตลาดอย่างไร ต่อมาเราจะแนะนำสูตรการเล่าเรื่อง storytelling เจ็ด สูตรที่มีรูปแบบแล้วก็เอกลักษณ์ที่แตกต่างกันออกไป โดยที่คุณสามารถนำมาพิมพ์ใช้เป็นแบบพิมพ์เขียวสำหรับการเล่าเรื่องแบรนด์ของคุณออกมาอย่างให้น่าสนใจ มีสูตรการเล่าเรื่องแบบไหนบ้าง เรามาดูกันนะคะ เจ็ด สูตรการเล่าเรื่อง storytelling ที่จะทำให้แบรนด์ของคุณค่ะ น่าจดจำค่ะ หนึ่ง สูตรการเล่าเรื่อง storytelling แบบ before after bridge นะคะ นี่คือ หนึ่ง สูตรการเล่าเรื่อง storytelling ที่ได้รับความนิยมและก็ง่ายที่สุดที่จะใช้ในการเล่าเรื่องราวแบรนด์ ซึ่งนำไปสู่การโครงโครงการ การเขียนคอนเทนต์ โฆษณา และในความเป็นจริง เราสามารถนำมาใช้เล่าเรื่องผ่านโซเชียลมีเดีย แคมเปญการตลาด หรือหน้า landing page ได้เช่นกันค่ะ สูตรการเล่าเรื่อง before after นะคะ storytelling แสดงให้เห็นถึงผู้อ่านรับรู้ถึงปัญหานำเสนอผู้ชมด้วยปัญหาที่แบรนด์สามารถช่วยเหลือแก้ไขปัญหาได้ เพื่อให้ผู้อ่านค่ะ เห็นแล้วก็เริ่มเข้าใจว่าสิ่งนี้เป็นปัญหาแล้วก็ควรได้รับการแก้ไขค่ะ ซึ่งควรจะตรวจสอบให้แน่ใจนะคะว่าที่ระบุนั้นสอดคล้องกับสิ่งที่ผู้ฟังกำลังประสบปัญหาอยู่หรือเปล่านะคะ หลัง after แสดงให้ผู้ฟังค่ะเห็นว่าเมื่อแก้ปัญหาแล้วเป็นอย่างไร ถึงตอนนี้อนาคตที่ได้รับการแก้ปัญหา ว่ามีลักษณะอย่างไรดีขึ้นอย่างไร แล้วก็พวกเขาได้รับประโยชน์อะไรบ้างจากบริดจ์หรือว่าสะพาน แสดงให้เห็นถึงต้องทำอย่างไรถึงไปจุดนั้นนะคะ เมื่อพวกเขาเห็นแล้วว่าหากได้รับการแก้ปัญหาแล้วจะส่งผลดีอย่างไร เราควรจะแสดงให้เห็นว่าต้องทำอย่างไรถึงจะไปถึงจุดนั้น ด้วยการมีแบรนด์ของเราเป็นตัวช่วย เพื่อไปให้ถึงเป้าหมายตัวอย่างคอนเกตนะคะ ขออนุญาตเอ่ยนาม แบรนด์ยาสีฟันที่หลายๆคนคงคุ้นเคยกันดี ก็ใช้เรื่องเล่าแบรนด์แบบ before after bridge นะคะ โดยการเริ่มต้นด้วยการให้ปัญหาว่าผู้ใหญ่ชอบให้ขนมกับลูกของตนเอง เลยกลัวว่าลูกเนี่ยจะฟันผุ แล้วก็บอกว่าหากใช้ยาสีฟันแล้วจะช่วยให้ลูกของคุณมีฟันที่แข็งแรง สวยแล้วก็ฟันไม่ผุด้วย ด้วยการใช้ยาสีฟันคอเกตจุดๆๆนะคะ จะช่วยให้การป้องกันฟันผุแบบมีประสิทธิภาพมากขึ้น สูตรที่สองนะคะ storytelling แบบ problem architect นะคะ Solve นะคะ เป็นอีกวิธีการหนึ่งค่ะ ที่เล่าเรื่องแบบ storytelling ที่เป็นที่นิยมกัน เป็นสูตรการเล่าเรื่องที่ง่ายต่อความเข้าใจ แล้วก็สามารถนำไปใช้หลากหลาย ตั้งแต่การโฆษณาไปจนถึงการเขียนคอนเทนต์ลงบล็อกนะคะ สูตรการเล่าเรื่อง storying อ่า storytelling แบบ problem หรือว่าแบบปัญหาเนี่ย คือปัญหาที่เกิดก่อนอื่น คุณต้องเล่าถึงปัญหาที่ผู้ฟังเนี่ยกำลังประสบอยู่ ความเจ็บปวดที่เคยเจอมา หรือปัญหาที่กลุ่มเป้าหมายเราเคยพบประสบเจอมา หรือปัญหาที่กวนใจค่ะ สิ่งที่กวนใจ จากนั้นคุณจะนำทำการเน้นย้ำปัญหาเหล่านั้นนะคะ ให้รู้สึกรุนแรงมากขึ้น คือขยายบาดแผลนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะให้ผู้ฟังผู้ชมนั้นได้รับความรู้สึกถึงทางด้านอารมณ์ หรือว่า solve นะคะ หรือว่าการแก้ไข วิธีการแก้ปัญหาเหล่านั้นเนี่ย ในที่สุดคุณจะแสดงให้เห็นว่าแบรนด์สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างไร ตัวอย่างเช่น Tom Shoes นะคะ เจ้าของแบรนด์ อย่างหนึ่งค่ะ ก็คือ Black My Coffee นะคะ ที่เริ่มธุรกิจรองเท้าจากการที่เขาได้ไปท่องเที่ยวในอเมริกาใต้และอาร์เจนตินาในปี สองพันหก สิ่งที่เขาเห็นก็คือเด็กๆที่นั่นค่ะไม่มีรองเท้าใส่ ต้องใช้ชีวิตแบบเท้าเปล่าตลอดเวลา จึงเกิดแรงบันดาลใจในการทำธุรกิจที่แบ่งปันรองเท้าให้แก่เด็กๆเหล่านั้น โดยใช้สโลแกนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ แปลว่ารองเท้าทุกคู่ที่คุณซื้อทอมส์จะนำไปช่วยเหลือคนที่ต้องการแบบชิ้นต่อชิ้น ซึ่งแบรนด์ทอมนะได้ใช้การเล่าเรื่องแบบการสร้างแบรนด์ตนเองแบบ problem โดยปัญหามาจากเด็กๆที่ไม่มีรองเท้าใส่ เป็นสิ่งที่กวนใจ อยากช่วยเหลือเด็กๆนะคะเหล่านั้น และลงมือการแก้ปัญหาด้วยการทำธุรกิจขายรองเท้า เพื่อนำรายได้นั้นมาช่วยเหลือเด็กๆ ส่งผลไปถึงผู้ซื้อรู้สึกดีขึ้นค่ะ ในการที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือเด็กๆเหล่านั้นให้มีรองเท้าใส่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่สองนะคะ storytelling ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัวอย่างที่สาม สูตรการเล่าเรื่องแบบ storytelling นะคะ ก็คือ อ่า Future Advantage Benefit นะคะ สูตรการเล่าเรื่องนี้ถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับธุรกิจที่มีผลิตภัณฑ์ สูตรการเล่าเรื่องนี้ช่วยให้นักออกแบบ แล้วก็ผู้จัดการอธิบายและนำเสนอผลิตภัณฑ์ในแง่ของประโยชน์มากกว่าแค่คุณสมบัติของสินค้าอย่างเดียว สูตรการเล่าเรื่องแบบคุณสมบัตินะคะ ก็คือสินค้าของคุณทำมาจากอะไรบ้าง อันดับแรกคุณต้องแสดงถึงคุณสมบัติหลักของสินค้าที่แบรนด์นำเสนอว่าสามารถทำอะไรได้ โดยใช้ข้อเท็จจริงของข้อมูลต่างๆนะคะ Advantage ก็คือข้อดีนั่นเอง สิ่งนี้จะช่วยอะไรทำอะไรได้บ้าง จากนั้นคุณจะนำเสนอข้อดีของแบรนด์ของคุณว่าสามารถช่วยเหลือลูกค้าได้อย่างไร Benefit นะคะ ก็คือประโยชน์ สิ่งที่มีความหมายอะไรกับผู้ฟังผู้ซื้อผู้อ่าน ทำไมต้องใส่ใจสุดท้าย แสดงให้ลูกค้าเห็นว่าทำไมเขาจึงควรใส่ใจข้อเสนอของเราของแบรนด์เรา เราจะทำให้ชีวิตของลูกค้าดีขึ้นอย่างไร ตัวอย่าง GoPro นะคะ ในจดหมายจากผู้ก่อตั้งและก็ผู้บริหาร นิโคลัส วูลแมนนะคะ บนเว็บไซต์ได้กล่าวว่า GoPro จะช่วยให้คนจับภาพแล้วก็แบ่งปันชีวิตประสบการณ์ที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิตของพวกเขาให้กับคนอื่นๆ ในการฉลองด้วยการเหมือนกับการนั่งบนภูเขากับเพื่อนๆ ที่มีความหมายมากกว่าการอยู่คนเดียว สิ่งที่คุณแบ่งปันประสบการณ์นั้นทำให้ชีวิต มันสนุกขึ้น กล้องอเนกประสงค์ที่ดีที่สุดในโลก คือสิ่งที่เราทำขึ้น การทำให้คุณสามารถแบ่งปันเรื่องราวของคุณผ่านการถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอที่น่าทึ่ง คือสิ่งที่เราทำ ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องแบบ Future Advantage Benefit นะคะ ซึ่งบอกคุณสมบัติคือกล้องที่จับภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอได้อย่างน่าทึ่ง เป็นกล้องอเนกประสงค์ที่เล็กพกพาง่าย ข้อดีก็คือคุณสามารถแชร์รูปภาพวิดีโอแบ่งปันประสบการณ์ ความสนุกให้กับผู้อื่น แล้วก็ประโยชน์คือทำให้ชีวิตของเรามีความหมายมากกว่าการอยู่คนเดียว โดยการแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ที่มีความหมายมากที่สุดในชีวิตของเราให้แก่คนอื่นนั่นเองค่ะ สนุกกันไหมคะ ทีนี้การเล่าเรื่องในรูปแบบที่ สี่ ค่ะ สูตรการเล่าเรื่องนะ storytelling แบบ three Act Structure นะคะ เป็นสูตรการเล่านิทานเก่าแก่ที่ถูกนำมาใช้ในละครยอดนิยมหลายเรื่อง ทั้งภาพยนตร์ หนังสือ การ์ตูน วิดีโอเกม แล้วก็บทกวี ภาพยนตร์ฮอลลีวูดส่วนใหญ่นะคะ ทำตามการเล่าเรื่องนี้ค่ะ เนื่องจากว่าได้รับพิสูจน์จากหลายๆเรื่องแล้วว่า สูตรการเล่าเรื่องประสบความสำเร็จ สูตรการเล่าเรื่องแบบ Story Act วัน นะคะ Set up หรือว่าติดตั้ง แนะนำตัวละครแล้วก็ฉากที่เกิดขึ้น ในฉากแรกจะเป็นการแนะนำตัวละครหลักของเรื่อง แล้วก็ฉากหลักที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ หรือการเผชิญหน้า การเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆ สิ่งกีดขวางต่างๆ ในส่วนที่สองนี้ มักจะเป็นช่วงที่ยาวที่สุดของเรื่องราว ทั้งหมดของตัวละครหลักจะเผชิญหน้ากับอุปสรรคและปัญหา โดยอุปสรรคเหล่านี้จะปรากฏขึ้นเพื่อขัดขวางตัวละครหลักจากเป้าหมาย และจะเพิ่มความถี่ขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งบางครั้งดูเหมือนจะใกล้เคียงกับการพยายามที่จะแก้ไขปัญหาไปแล้ว แต่ก็ยังไม่สำเร็จนะคะ Act ทรี หรือ Solution หรือว่าการยืนหยัด การยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาจนก้าวข้ามมาได้แล้ว หลังจากที่ช่วงเวลาการต่อสู้กับปัญหาและอุปสรรคของเขา ในที่สุดตัวละครหลักก็จะได้ชัยชนะค่ะ แล้วก็เรื่องราวก็จบลง เป็นช่วงเวลาที่ตัวละครหลักแสดงให้เห็นถึงการเติบโตขึ้นจากการเริ่มต้น แล้วก็ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วค่ะ ตัวอย่าง Extra Gum นะคะ Act วัน ซึ่งเปิดเรื่องด้วยการแนะนำตัวละครหลักสองคนที่รู้จักกันโดยบังเอิญค่ะ แล้วก็ผู้หญิงได้แบ่งหมากฝรั่งให้แก่ผู้ชาย แล้วก็ทั้งสองก็ได้ตกหลุมรักกัน ซึ่งกันและกันนะคะ Act ทู เพื่อเมื่อทั้งสองได้เรียนรู้ได้เรียนจบก็ได้อยู่ร่วมกันแบบมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน ทั้งสองก็ยังคงแบ่งปันหมากฝรั่งให้แก่กัน แต่แล้วทั้งคู่ค่ะ ก็ต้องห่างไกลกันด้วยเรื่องการทำงาน ซึ่งเป็นอุปสรรคชิ้นใหญ่ของทั้งคู่ Act ทรี นะคะ ทั้งคู่ยังคงยืนหยัดในความรักแล้วก็มีให้กันและกัน ฝ่ายชายได้นัดผู้หญิงนะคะ มาที่สถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งได้มีกรอบรูปที่ใส่เปลือกหมากฝรั่ง วาดเรื่องราวระหว่างเราทั้งคู่ จนถึงกรอบรูปกรอบสุดท้ายค่ะ ฝ่ายชายได้ขอผู้หญิงแต่งงาน ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าหมากฝรั่งหรือ Extra Grum อยู่ในทุกจังหวะเวลาทั้งคู่ ซึ่งโฆษณาชุดนี้ได้รับการตอบรับอย่างดีมากๆเลยล่ะค่ะ ต่อไป Storytelling ในรูปแบบที่ ห้า นะคะ นักเขียนนวนิยายชาวเยอรมันนะคะ ในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า ได้วิเคราะห์เรื่องราวของการเล่าเรื่องแบบกรีกโบราณ รวมไปถึงผลงานของเชคสเปียร์นะคะ และได้ค้นพบรูปแบบในการเล่าเรื่อง เขาได้นำมาพัฒนาจนได้ไดอะแกรมในที่สุด รู้จักกันในชื่อว่า เฟรเทค นะคะ ที่ช่วยให้นักเขียนจัดระเบียบความคิดของพวกเขา สูตรการเล่าเรื่อง storytelling exposition นะคะ หรือว่าการแสดง นี่คือจุดเริ่มต้นของการเล่าเรื่องเรื่องราวเบื้องหลังของตัวละคร แล้วก็เป็นการแนะนำตัวละครให้แก่ผู้ฟังผู้อ่าน หรือต้นเหตุ ต้นเหตุที่ส่งผลกระทบต่อเหตุการณ์ที่ทำให้ละครมีปฏิกิริยาต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ หรือ raising rising นะคะ action การลุกขึ้นเพื่อลงมือ นี่คือฉากสำคัญของเรื่อง เพื่อจะได้เป็นการเล่าเรื่องเพื่อไปถึงจุดสำคัญของเรื่อง มักจะเป็นส่วนสำคัญของเรื่องราวทั้งหมด ตัวละครพยายามจะแก้ไขปัญหาที่มีความซับซ้อนมากขึ้นนะคะ หรือว่าจุดสำคัญ เป็นจุดเปลี่ยนของชะตากรรมของตัวละคร เป็นส่วนที่สำคัญของเรื่องราวที่เจอกับปัญหาความตึงเครียดมากที่สุดนะคะ ความล้มเหลวหลังจากการแก้ไขสถานการณ์เหตุการณ์สำคัญ ตัวละครอาจแพ้หรือชนะกับปัญหา เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลังจากจุดไคลแม็กซ์แล้ว อุปสรรคที่เจอตัวละครแสดงให้เห็นถึงพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างไรจากเหตุการณ์นั้นค่ะ การยืนหยัดของตัวละครจะแก้ไขปัญหาแล้วก็ยืนหยัดการต่อสู้หรือว่าการแก้ไข เมื่อตัวละครก้าวข้ามปัญหาอุปสรรคต่างๆได้แล้วนั้น ในตอนจบนั่นเองค่ะ เมื่อตัวละครก้าวข้ามปัญหาและอุปสรรคนะคะ มักจะมีความสุขหรืออาจจะเป็นเรื่องเศร้า ตัวอย่างเช่น The Spring นะคะ ที่ใช้วิธีการเล่าเรื่องหรือ storytelling แบบพีระมิดนะคะ เพื่อบอกเรื่องราวเรื่องเล่าของแบรนด์ และเปิดตัวแคมเปญการบริจาครายเดือนจากแคมเปญที่ชื่อว่า The Spring นะคะ ในเริ่มต้น เสียงของสกอตเปิดเรื่องด้วยธรรมชาติของน้ำว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตทุกคนบนโลก แล้วก็วันหนึ่งแม่ของเขาก็ป่วย แล้วก็จากโลกนี้ไป สกอตได้ตั้งเป้าหมายว่าเขาอยากจะเป็นหมอที่รักษาคนป่วยแบบแม่เขา แต่แล้วเมื่อเวลาผ่านไป จนเขาเป็นวัยรุ่นก็ได้พาตัวเองเข้าไปอยู่ในความมืดมิดของชีวิต สกอตรายล้อมไปด้วยยาเสพติด แอลกอฮอล์ แล้ววันหนึ่งค่ะ เขาก็ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเอง โดยการเป็นช่างภาพอาสา ออกเดินทางไปทั่วโลกด้วยเรือเมอร์ซี่ มีทีมแพทย์พยาบาลออกเดินทางรักษาผู้คนจำนวนมาก ในการเดินทางสกอตได้บันทึกภาพของผู้ป่วยที่มีความผิดปกติของใบหน้า ทำให้เขาได้พบผู้คนมากมายค่ะ แล้วก็ช่วยเหลือในการผ่าตัดใบหน้า แล้วเขาก็ได้เห็นว่าผู้คนต่างๆที่ป่วยล้วนดื่มน้ำที่สกปรก ตามแหล่งน้ำที่เต็มไปด้วยเชื้อโรค เขาจึงตัดสินใจเปลี่ยนโลกด้วยการนำน้ำสะอาดเข้าสู่ชุมชนที่ไม่มีทางเข้าถึงของน้ำสะอาดเลย เราจึงเห็นได้ว่าตอนนี้สกอตคนเดิมที่มีชีวิตที่ตกต่ำได้เปลี่ยนไป กลายเป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือผู้คน แล้วก็แก้ปัญหาให้กับผู้คนที่กำลังรอคอยความช่วยเหลืออยู่เป็นจำนวนมาก นี่คือเรื่องเล่าในสูตรที่ห้านะคะ น่าประทับใจจริงๆเลย ต่อไปสูตรที่หกนะคะ เรื่องเล่า storytelling แบบ Simon Sinek Golden Circle นะคะ หรือที่ทุกคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องเล่าของ Golden Circle นะคะ ซึ่งเป็นสูตรการเล่าเรื่องการเริ่มต้นด้วยการตั้งคำถามว่าทำไม และเจ้าของหนังสือขายดีของ New York Times นะคะ ที่ชื่อว่า Start with Why หรือชื่อภาษาไทยว่าทำไมต้องเริ่มต้นด้วยทำไม มาดูกันเลยนะคะว่าสูตรการเล่าเรื่องของไซมอนเนี่ยมันเป็นอย่างไรค่ะ สูตรการเล่าเรื่อง storytelling วงกลมหนึ่งนะคะ Why ทำไมถึงมีบริษัทของเรา เป็นการเริ่มต้นตั้งคำถามให้กับคนในบริษัท ทำไมบริษัทของเราจึงมีอยู่ ทำไมทุกคนในบริษัทต้องลุกขึ้นจากเตียงทุกเช้า ทำไมทุกคนควรสนใจเกี่ยวกับบริษัท ในส่วนวงกลมที่สองก็คือ how ค่ะ พวกเขาทำสิ่งที่พวกเขาทำได้อย่างไร จุดขายที่แตกต่างของคุณคืออะไร นี่เป็นปัจจัยที่สร้างความแตกต่างในการอธิบายว่าบริษัทของเรามีดีกว่าคู่แข่งอย่างไร วงกลมที่สามนะคะก็คือ what คุณทำอะไรค่ะ บริษัทขายอะไร อุตสาหกรรมประเภทใด บริษัททำอะไร ตัวอย่างเช่น Apple Wine นะคะ พวกเราเชื่อว่าในความท้าทายแล้วก็ความแตกต่าง How สินค้ามีการออกแบบที่สวยงามแล้วก็ใช้ง่าย What พวกเขาสร้างคอมพิวเตอร์ข้อดีของการเริ่มต้นตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมนั้น ทำให้เราได้ทบทวนตนเองว่าจริงๆแล้วเราต้องการอะไร ทำไปเพื่ออะไร แล้วทำไมต้องทำ เพื่อให้เราเข้าถึงเป้าหมายที่แท้จริงของตนเอง แล้วก็สื่อสารความเชื่อของแบรนด์ ไปสู่คนที่มีความเชื่อแบบเดียวกันค่ะ ให้กลายมาเป็นผู้จงรักภักดีต่อสินค้านั้นๆเองค่ะ ต่อไปเป็นสูตรเรื่องเล่าที่ เจ็ด นะคะ storytelling แบบ Dell นะคะ เจ้าของหนังสือขายดีตลอดกาลอย่าง How to Win Friends and Influence People นะคะ หรือชื่อในภาษาไทยเรียกว่าวิธีชนะมิตรแล้วก็จูงใจผู้คนค่ะ และผู้มีอิทธิพลต่อการสร้างสูตรการเล่าเรื่องทั้ง สาม ขั้นตอนง่ายๆ เพื่อดึงดูดความสนใจแล้วก็สร้างความน่าเชื่อถือ สูตรการเล่าเรื่องแบบ storytelling incident นะคะ หรืออุบัติการณ์ค่ะ ประสบการณ์ส่วนบุคคลโดยการเล่าเรื่องเหตุการณ์ของคุณ เพื่อช่วยให้ผู้ฟังรู้สึกมีส่วนร่วมกับคุณ แล้วก็แบ่งปันประสบการณ์ที่คล้ายคลึงกันหรือว่า action นะคะ หรือการลงมือปฏิบัติค่ะ แสดงให้ผู้อ่าน ผู้ฟัง ผู้ดู เห็นถึงความจำเป็นที่ต้องดำเนินการเพื่อแก้ไขเหตุการณ์โดยพวกเขาสามารถลงมือทำด้วยการช่วยเหลือจากแบรนด์ค่ะ ซึ่งคุณต้องเตรียมการเล่าเรื่องที่จะต้องมีความชัดเจน และเพราะไม่มีใครคิดว่าผู้ฟังเนี่ยจะเข้าใจได้ทันที และรู้ว่าจะต้องทำอะไรต่อ หลังจากที่ฟังเรื่องราวของคุณแล้วเนี่ยประโยชน์ แสดงให้เห็นว่าทำไมพวกเขาถึงต้องทำตาม แล้วก็พวกเขาจะได้ประโยชน์อะไร การวางโครงร่างให้ชัดเจนจะช่วยให้ผู้ฟังดำเนินการตามที่คุณต้องการ ตัวอย่างเช่น Treat Flow นะคะ หรือ Thought แบรนด์แฟชั่นที่ยั่งยืนแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่ กำหนดกลุ่มเป้าหมาย เป็นกลุ่มลูกค้าที่ใส่ใจต่อสังคม พวกเขาใช้การเล่าเรื่องที่หลากหลายบนเว็บไซต์นะคะ ด้วยการใช้นางแบบเป็นตัวละครในการเล่าเรื่องค่ะ เมื่อผู้ชม เมื่อผู้เข้าชมในหน้าแรกของเว็บไซต์นั้นจะถูก นำเสนอด้วยจดหมายของผู้ก่อตั้ง ที่เน้นปัญหาทางสังคมในปัจจุบัน มลภาวะ ปัญหาสภาพแวดล้อมต่างๆ และอธิบายว่าลูกค้าสามารถช่วยเหลือแก้ไขปัญหาโดยการใช้แบรนด์ได้อย่างไร เช่น สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้พวกเขาจะนำไปบริจาค ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องในรูปแบบของเดลนะคะ ซึ่งได้ผลลัพธ์ที่ดีต่อลูกค้ากับแบรนด์เลยทีเดียวนะคะ เทคนิคการสร้างแรงจูงใจในอนาคต ก็จะเป็นเรื่องราวเรื่องเล่าที่จะเล่าในคลิปต่อไป เอาละค่ะ เจ็ด เคล็ดลับการเล่าเรื่องนะคะ เจ็ด สูตรเนี่ย ใครถนัดแบบไหนก็ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ รับรองได้ว่าการเล่าเรื่องของคุณสนุกสนานและเพลิดเพลินแน่นอนค่ะ นำไปสู่การขายได้ขายดียอดขายปังๆกันเลยทีเดียวละค่ะ เอาล่ะ มาดีนา อะคาเดมี่ มาดีนาโค้ชคลับนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ